เพื่อนๆคะ Chanisara channel ก็ อยาก จะบอกว่าได้เวลาอันสมควรแล้วที่จะปิดบ้านนะคะ ขอเวลาพักโทรศัพท์นะ ขอเวลา พักเครื่องค่ะ โทรศัพท์ก็ร้อนแล้วเนาะค่ะ ก็เปิดบ้านตั้งแต่เมื่อวาน ก็ขอบคุณทุกกำลังใจจากเพื่อนๆที่แวะมาเติมกำลังใจให้กับ Chanisara channel ขอบคุณมิตรภาพที่แวะเวียนเข้ามาส่งกำลังใจให้ตั้งแต่เมื่อวานจนถึง วันนี้นะคะ ก็เปิดบ้านก็เวลา 12 ชั่วโมงกว่าๆโดยประมาณนะคะ Chanisara channel ก็ขอบคุณมากมายเลยกำลังใจที่เพื่อนเข้ามาส่งให้ส่งต่อนะคะ เข้ามาทักทายพูดคุยส่งกำลังใจให้เข้ามา Subscribe กดไลค์กดใจมาส่งสติ๊กเกอร์ มาส่งข้อความทักทายมีปฏิสัมพันธ์กันชาวยูทูบเบอร์ทุกคนเนาะแวะเวียนเข้ามาส่งกำลังใจให้กับ Chanisara ขอบคุณมากมายเด้อค่ะ ก็ยังยินดีต้อนรับเพื่อนๆอยู่ตลอดเวลานะคะไลฟ์สดทีไรต้อนรับเพื่อนๆทุกคนทุกกำลังใจเลยค่ะไม่ว่าเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่เพื่อนต่างแดน เพื่อนที่เมืองไทย ประเทศเพื่อนบ้านนะคะมิตรภาพทางโซเชียลมีเดีย ยินดีต้อนรับทุกคนเลยค่ะ ผ่านไปผ่านมาแวะมาส่งกำลังใจให้ได้ขอบคุณมากมายค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่แวะก็ไปรับชมหนังสั้นหนังยาวอ่ะคลิปสั้นคลิปยาวของ Chanisara ด้วยเนาะ ก็หางานส่งทำไปนะพี่น้องเนาะเราทำงานเกี่ยวกับโซเชียลมีเดียก็เป็นคลิปบ้านๆทั่วไปก่อนเนาะช่วงนี้ เรื่อยเปื่อยไป enjoy ไปกับชีวิตมีอะไรพบเจอผ่านอะไรก็โพสต์ นำส่งงานให้กับทางระบบไปก่อนเนาะ ช่วงนี้ยังไม่ได้ผ่านกฎผ่านเกณฑ์แต่ประการใด ก็เร่งส่งงานขยันเข้าไว้นะคะ ใครที่เห็น Chanisara ส่งงานเข้าไปส่งกำลังใจให้ได้เด้อค่ะ เข้าไปรับชมแก้เซ็ง <laughs> เข้าไปรับชมส่งกำลังใจให้กับเจ้าของช่องได้ตลอดเวลาเด้อค่ะ ยินดีรับทุกกำลังใจ ยินดีรับทุกการ Subscribe กดไลค์กดใจเลย เพื่อนๆเข้าไปรับชมแวะเวียนเข้าไปเปิดค่าการมองเห็นให้กับช่องของ Chanisara เนาะ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ เห็นหลาย user เลยที่เข้าไปเติมกำลังใจให้เข้าไปรับชมให้บางที Chanisara ก็ตอบคอมเมนต์เพื่อนไม่ทันหนังสั้นหนังยาวค่ะ ขออภัยล่วงหน้าไว้เด้อค่ะ คอมเมนต์เยอะเหลือเกินเลยตอบคอมเมนต์เพื่อนไม่ทันเลยค่ะ ดีต่อใจมากเลยขอบคุณหลายๆเด้อ เพื่อนเข้ามาเติมกำลังใจให้ไม่ว่าจะเป็นช่องหลักช่องรองนะคะค่ะ เพื่อน เพื่อนที่เป็นเพื่อนที่เข้ามามีปฏิสัมพันธ์ด้วยหรือว่าเพื่อนขาจรค่ะ แวะผ่านมาก็มาเติมกำลังใจให้เนาะขอบคุณหลายๆขอบคุณมิตรภาพที่มีให้ซึ่งกันและกันนะคะ Chanisara channel ก็จะปิดบ้านลาจอคืนเวลาให้กับเพื่อนๆนะคะ ไปส่งกำลังใจมีปฏิสัมพันธ์ให้ซึ่งกันและกันไปเติมกำลังใจให้กันและกันมิตรภาพทางโซเชียลของเราจะยืดยาว มีให้ซึ่งกันและกันตลอดไปค่ะ ก็อยากจะบอกว่ารักนะทุกคนขอบคุณมากมาย รักๆรักๆเลย หัวใจดวงใหญ่ดวงโตก็มี mini heart มอบให้ทุกวันก็มีค่ะ ขอบคุณกำลังใจ Chanisara ก็จะปิดบ้านแล้วเนาะขอบคุณหลายๆเด้อที่เข้ามา